หลายคนเห็นกิฟทำนู่นทำนี่มากมายเลยอยากให้แชร์เรื่อง productivity ค่ะ สำหรับกิฟ productivity ไม่ใช่การทำงานให้เยอะที่สุด แต่คือการทำงานให้ดี คนแฮปปี้ แล้วก็มีเวลาไปทำสิ่งที่ชอบด้วยค่ะ อย่างเช่น กิฟทำงานประจำนะคะ เป็นอาจารย์หมอที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ เวลาทำงานเราก็ตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ และกิฟเลือกที่จะไม่รับเวรเอกชนหรือว่าเปิดคลินิกนอกเวลานะคะ เพราะว่ากิฟอยากใช้เวลาตอนเย็นเพื่อไปออกกำลังกายนะคะ หรือว่าผ่อนคลายด้วยการไปอ่านนิยายที่ชอบค่ะ หาของอร่อยๆกินนะคะ รวมไปถึงการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์กิฟก็อยากที่จะไปเที่ยวนะคะ หรือว่าไปลองทำอะไรใหม่ๆค่ะ อย่างเช่น ไปวาดรูปนะคะ ปั้นถ้วยชามเซรามิก ไปเข้าเวิร์กช็อปมาการองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สนุกดีนะคะ แล้วก็อยากที่จะมีเวลาไปพัฒนาตัวเองค่ะ อย่างเช่น ไปเข้าร่วมเรียนหลักสูตร Train the Trainer นะคะ รวมไปถึงก็แบ่งปันสิ่งที่เราได้เรียนรู้ค่ะ ให้ผู้อื่นด้วย อย่างเช่น ทำเพจคลินิกแก้สไลด์นะคะ ทั้งใน Facebook YouTube TikTok นะคะ แล้วก็มีทำคอร์สออนไลน์ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเป็นวิทยากรร่วมสอนนะคะ ในเพจสรุปให้ค่ะ แล้วก็เขียนหนังสือนะคะ ที่ผ่านมาก็จะมีหนังสือ Knowledge Management ค่ะ ที่เขียนร่วมกับเซนเซเล็ก แล้วก็กำลังจะมีหนังสือ Presentation ร่วมกับอาจารย์ชัยยศนะคะ ก็เลยดูเป็นคน productivity ค่ะ จนมีคนอยากจะมาให้แชร์เทคนิคนะคะ กิฟก็ลองไปนั่งทบทวนดูค่ะ แล้วก็ตกผลึกได้ออกมาเป็น 5 นะคะ 5 ข้อเนาะ เลยขอใช้คำว่า 5P ค่ะ เพื่อให้มันคล้องกับคำว่า productivity นะคะ สำหรับ P ตัวแรกค่ะ มันคือ purpose นะคะ ก็คือเราค่ะต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรเนาะ เพื่อที่เราจะได้เลือกค่ะ ทำสิ่งสำคัญเนาะ อย่างเช่น กิฟชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ กิฟก็เลยตัดสินใจที่จะไม่รับเวรนอกเวลานะคะ เพื่อที่จะได้มีเวลาไปลองทำนู่นทำนี่ที่เราอยากทำอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเลือกได้แล้วนะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้างค่ะ ก็ต้องวางแผนเนาะ วางแผนหรือว่า planning นะคะ โดยส่วนใหญ่อะค่ะ กิฟจะลงตารางในแอปที่เป็นปฏิทินออนไลน์ค่ะ แล้วก็จดในมือถือนะคะ ถึงสิ่งที่จะต้องทำค่ะ โดยเรียงตามลำดับก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานค่ะ เรื่องส่วนตัวกิฟก็ลงปฏิทินด้วยเนาะ อย่างเช่นทริปไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราเนาะ เราก็ลงตารางไปเลย พอเราวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องลงมือทำค่ะ performing เนาะ เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ อย่างล่าสุดอะค่ะ กิฟอะใช้เวลาช่วงตอนค่ำนะคะ เขียนต้นฉบับหนังสือ presentation นะคะ มันเป็นเรื่องการใช้ ChatGPT คิดโครงร่างแล้วก็ทำสไลด์ PowerPoint นะคะ กิฟเขียนเสร็จตอน 3 ทุ่มค่ะ เราก็คิดได้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันแบบใหม่มากน่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะเราน่าจะทำคลิปแชร์เรื่องนี้นะก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อค่ะ <laughs> เปลี่ยนเสื้อเสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็อัดคลิปเลยตอนนั้นคือแบบหน้าก็ไม่ได้แต่งแบบขี้เกียจไปล้างหน้าใหม่ละอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบคิดเราต้องทำให้เสร็จเลยเพราะถ้าไม่ทำตอนนี้ค่ะก็เดี๋ยวไม่รู้จะทำตอนไหนแล้วเราก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆพอขี้เกียจก็ไม่ได้ทำสักทีอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้คือตอนที่ดีที่สุดละก็เลยทำค่ะและผลตอบรับนะคะมันก็เกินความคาดหมายมากๆคลิปนั้นน่ะมีคนดูเกือบแสนแล้วค่ะและเนี่ยก็เลยจะเชื่อมโยงไป P ต่อไปนะคะก็คือ progression นะคะการที่เรามองเห็นความก้าวหน้าค่ะมันทำให้เรามีพลังที่จะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ความก้าวหน้าเนี่ยมันก็จะมีทางที่เกิดจากคนอื่นนะคะอย่างเช่นพวกคลิปมียอดดูเกือบแสนวิวหรือว่าเพจมียอดติดตามหลายหมื่นนะคะหรือว่าได้รับรางวัลจากการนำเสนออย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็มีความก้าวหน้าที่เกิดจากตัวเองด้วยนะคะอย่างเช่นที่แบบภูมิใจมากที่ตัวเองสามารถทำคอนเทนต์ได้สัปดาห์ละครั้งติดต่อกันมาเกินปีกว่าแล้วอย่างเงี้ยนะคะหรือเราสามารถที่จะออกกำลังกายค่ะจนร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยนะคะตัวอย่างค่ะอย่างเช่น เนี่ยนะคะคือรูปด้านบนนะคะคือรูปที่กิฟฝึกโยคะตอนแรกๆนะคะคือ มันคือท่าสะพานโค้งค่ะซึ่งกิฟก็แบบเฮ้ยทำไม่ค่อยได้เลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบเฮ้ยเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ผ่านไปสัก 6-7 เดือนค่ะเราก็ได้รูปแบบด้านล่างมานะคะเราก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ อีกอย่างนึงนะคะที่ทำให้กิฟมี productivity อะค่ะก็คือ P สุดท้ายค่ะ people นะคะมีผู้คนเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะอย่างเช่น อันนี้นะคะคือด้านซ้ายเป็นรูปครูโยคะค่ะกิฟจำได้ว่าตอนเห็นรูปเนี้ยครั้งแรกกิฟคิดว่าเฮ้ยเลิศมากอะแบบครูทำได้ไงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆค่ะแบบจากคนที่ตัวตึงมากแบบก้มแบบเอามือแตะได้แค่เข่าอะค่ะ <laughs> แล้วก็สามารถมีรูปแบบด้านขวาในที่สุดอะไรเงี้ยนะคะ เรื่องงานก็เหมือนกันนะคะคือกิฟอยากจะเก่งแบบอาจารย์เนาะแบบอย่างอาจารย์ชัยยศอย่างเซเซแปะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตั้งใจที่จะเรียนรู้ค่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะรวมถึงการมี commitment นะคะอย่างเช่นจะเขียนหนังสือร่วมกันหรือว่าทำคอร์สร่วมกันนะคะมันก็ช่วยให้เราแบบมีไฟนะคะแบบเดี๋ยวใกล้ deadline ละก็เลยต้องแบบตั้งใจทำให้สำเร็จอะไรเงี้ยนะคะ ก็โดยสรุปค่ะ 5P สำหรับ productivity นะคะก็คือจะมี purpose ค่ะรู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะเราจะได้เลือกที่จะทำสิ่งสำคัญเนาะถัดไปค่ะก็วางแผนค่ะ planning แล้วลงมือทำนะคะ prioritizing ค่ะ อีก2อย่างที่ทำให้เราอยากที่จะพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆนะคะก็คือการเห็น progression คือความก้าวหน้าของตัวเองนะคะรวมไปถึงมีผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจด้วยค่ะก็ทุกท่านลองเอาไปฝึกกันดูนะ